รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอยังคงมาทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่ให้ความรู้อยู่คู่กับครอบครัวของท่านผู้ชมทุกครอบครัวนะครับที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เราพบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ บ่ายโมง 40 นาทีเศษๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เปิดปีใหม่ก็ต้อนรับด้วยศูนย์ทันตกรรมของโรงพยาบาลสุขุมวิทครับซึ่งเป็นศูนย์ทันตกรรมที่มีองค์ประกอบในเรื่องของความพร้อมทั้งในทันตแพทย์ผู้มีความรู้ความชำนาญรวมทั้งอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทันตกรรมที่ก้าวหน้าทันสมัยเพื่อที่จะให้ความปลอดภัยและแม่นยำในการดูแลรักษาฟันที่ท่านผู้ชมจะต้องรักษาให้คงทนยาวนานเพื่อที่จะได้พบกับความสุขสบายในเวลารับประทานนั่นเองครับ มาติดตามข้อมูลความรู้จากทันตแพทย์หญิงเพ็ญพรเหลืองชนะประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทกันนะครับ
ฟันเนี่ยจัดเป็นอวัยวะหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อมีการสูญเสียฟันไปเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใส่ฟันทดแทน รากฟันเทียมจึงจัดเป็นอวัยวะเทียม ซึ่งก็คล้ายๆกับลิ้นหัวใจเทียมที่เรารู้จักกัน หรือว่าข้อต่อเทียมนะคะ รากฟันเทียมนะคะประกอบไปด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของรากฟัน ซึ่งมีลักษณะเป็นวัสดุทดแทน อาจจะเป็นโลหะไทเทเนียมนะคะ หรือว่าแทนทาลัม หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเซรามิกแล้ว ซึ่งก็จะให้ความสวยงามที่มากขึ้น ลักษณะของวัสดุตัวนี้เนี่ยมีการเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อมนุษย์ที่ดีมาก แล้วก็ลักษณะจะคล้ายๆกับสกรู แล้วก็ไขเข้าไปในกระดูกนะคะ แล้วก็เมื่อรากเทียมไขแล้วก็ติดแน่นเข้าไปในกระดูกแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะมาต่อ ในส่วนที่2 ซึ่งในส่วนที่2เนี่ยก็คือแกนตัวนี้เนี่ยมันจะยึดระหว่างรากเทียม แล้วก็ครอบฟันหรือว่าฟันเทียมทดแทนไว้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ในส่วนที่3นะคะก็คือเป็นฟันเทียมทดแทน ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลายแบบมาก อาจจะเป็นครอบฟันตัวเดียว หรือว่าเป็นสะพานฟัน หรือว่าเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ แล้วก็มายึดอยู่บนรากเทียมค่ะ ปัจจุบันฟันทดแทนนะคะมีทั้งหมด2แบบ แบบแรกก็คือแบบถอดได้ แล้วก็แบบที่2ก็คือแบบติดแน่นนะคะ ก็แบบถอดได้เนี่ยจริงๆก็มีข้อดีก็คือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะค่อนข้างราคาถูก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยลักษณะชิ้นงานก็คือคนไข้จะต้องถอดทุกวันตอนกลางคืน แล้วก็ต้องเอาออกมาทำความสะอาด ซึ่งบางครั้งเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องของความมั่นใจของคนไข้ ซึ่งอาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้อย่างมั่นใจได้ในบางรายค่ะ ดังนั้นเนี่ยแบบที่2ก็เลยเป็นแบบที่ติดแน่นไปเลย ซึ่งในแบบนี้เนี่ยก็แบ่งออกเป็นอีก2แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่สมัยก่อนเราใช้กันที่เรียกว่าสะพานฟัน โดยลักษณะแบบนี้ก็คือเมื่อฟันหายไป1ซี่เนี่ยเราต้องไปกรอฟันข้างเคียงอีก2ซี่ เพื่ออีก2ซี่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับเป็นสะพานนะคะ เป็นตอม่อ แล้วก็ตัวฟันที่มาทดแทนเนี่ยก็เหมือนเป็นสะพานที่ให้ข้ามไปนะคะ ดังนั้นแบบนี้เนี่ยถ้าคนไข้ไม่สามารถดูแลรักษาได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการผุแล้วก็ฟันอีก2ซี่ก็อาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้แบบที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็คือรากฟันเทียม ซึ่งไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับฟันข้างเคียงเลย คือฟันที่หายไป1ซี่เราก็สามารถที่จะฝังรากเทียมทดแทนเข้าไปได้เลย1ซี่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างที่ทันตแพทย์หญิงเพ็ญพรได้อธิบายไว้ ว่าการดำเนินการกระบวนการที่จะทำให้มีฟันเติมเข้าไปในส่วนที่ ต้องมีอันหลุดไปผุไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้มีเหมือนกับเป็นสะพานเชื่อมให้มีฟันครบการประสิทธิภาพในการที่จะขบเคี้ยวบดอาหารกัดอะไรต่ออะไรมันก็จะเหมือนปกติครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกมันอาจจะไม่มีเดี๋ยวมา เติมความรู้กันต่อในช่วงที่2นะครับ มาติดตามความรู้จากทันตแพทย์หญิงเพ็ญพรเหลืองชนะ ศูนย์ทันตกรรมรากเทียมโรงพยาบาลสุขุมวิทกันต่อนะครับก็จะรู้เลยว่ามีวิธีการในเรื่องของการทำทั้งฟันเทียมหรือในเรื่องทั้งการทำรากเทียมก็ทำได้ทั้งสองอย่างลองไปฟังกันดูครับ
สำหรับขั้นตอนการใส่รากเทียมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยก็เป็นการประเมินผู้ป่วย โดยที่ครั้งแรกเนี่ยผู้ป่วยก็จะมาพบทันตแพทย์นะคะ แล้วก็ทันตแพทย์จะตรวจร่างกายผู้ป่วยเบื้องต้น รวมถึงการตรวจช่องปาก แล้วก็ประเมินวิเคราะห์สภาพของกระดูกรวมถึงเนื้อเยื่อ เมื่อผู้ป่วยมีความพร้อมแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่2 ซึ่งเป็นขั้นตอนของการผ่าตัดเพื่อที่จะฝังรากเทียมในขั้นตอนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือการที่เราใส่ยาชาเฉพาะที่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ฝังรากเทียมลงไป แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดว่ากระดูกของคนไข้เนี่ยไม่พร้อม เช่นปริมาณของกระดูกไม่เหมาะสม ความสูงไม่พอ หรือว่าความกว้างไม่พอ ในเคสเหล่านี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเสริมกระดูกขึ้นมาขั้นที่3นะคะซึ่งก็คือการที่พอรากเทียมติดแน่นกับกระดูกแล้วเนี่ยเราก็จะต่อกับฟันเทียมทดแทนในแบบที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นครอบฟันหรือว่าเป็นสะพานฟันหรืออาจจะเป็นฟันเทียมแบบถอดได้ที่มายึดอยู่บนรากเทียมก็ได้โดยในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณหมอก็จะนัดคนไข้เพื่อที่จะเข้ามาพิมพ์ปาก โดยที่จะพิมพ์ตำแหน่งของรากเทียมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะอีกประมาณ 1-2 อาทิตย์คนไข้ก็จะสามารถที่จะใส่ฟันได้นะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการดูแลแล้วก็ติดตามรักษาผลสุดท้ายที่เราต้องคำนึงถึงนะคะก็จะเป็นการที่สถานที่ที่เราเลือกที่จะมาทำการรักษานะคะอย่างเช่นทีมทันตแพทย์ว่าเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางด้านนี้ไหมมีความชำนาญไหมมีประสบการณ์ไหมซึ่งก็ส่งผลโดยตรงต่อการรักษารวมถึงโรงพยาบาลที่เราเลือกที่จะมารักษาด้วยเพราะว่าการที่โรงพยาบาลได้มาตรฐานแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ครบถ้วนและทันสมัยเนี่ยก็จะทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องครบถ้วนค่ะ เมื่อใส่รากเทียมแล้วนะคะผลลัพธ์ในการใช้งานเนี่ยในปัจจุบันใกล้เคียงกับปกติมากนะคะในด้านการบดเคี้ยวหรือว่าในด้านฟังก์ชันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในการรับรู้ความรู้สึกเนี่ยในส่วนนี้จะหายไปเหมือนกับความรู้สึกเย็นร้อนหรือว่าความรู้สึกว่าเวลาเราเคี้ยวอาหารเนื่องจากฟันเหล่านี้มันไม่มีเส้นประสาทที่รับความรู้สึกแล้วแต่โดยรวมในแง่การใช้งานเนี่ยก็ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
เขามีคำเปรียบเทียบนะครับว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ แต่หากปราศจากฟันที่ใดที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นหน้าต่างที่ อีกแบบหนึ่งที่มันจะโชว์ให้เห็นถึงว่าความไม่สมบูรณ์ในสุขภาพปากเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ต้องไปปรึกษาทันตแพทย์ที่มีความรู้ความเข้าใจความ มีประสบการณ์ ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เพื่อที่ให้สุขภาพปากและฟันเนี่ยนะครับอยู่กับเราได้ตราบนานเท่านานครับ จริงๆแล้วทันตแพทย์หญิงเพ็ญพรก็ยังฝากมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าในแง่ของท่านที่อาจจะมีปัญหาถอนฟันในวันนั้น แล้วถอนเสร็จเนี่ยนะครับ ไม่ต้องรอให้เกิดฟันหลออยู่ตรงไหนตรงนั้นก็สามารถที่จะใส่รากฟันเทียมเข้าไปได้ด้วยแต่ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปนะครับศึกษาได้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทแผนกทันตกรรมครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเวลาของเราหมดแล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ